ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช ในตอนนั้นคนอิสราเอลกำลังรอคอยใครสักคนด้วยความหวัง ผู้ที่จะมาช่วยกู้พวกเขาให้รอด ผู้นั้นก็คือพระเมสสิยาหรือพระคริสต์ ซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่ถูกเจิมด้วยน้ำมัน นั่นก็คือผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า ปุโรหิตที่ถวายงานรับใช้ในพระวิหาร และพระมหากษัตริย์ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้เล็งถึงพระเยซูคริสต์ โยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเร็ธแคว้นกาลิลีไปที่เมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียด้วย เพราะว่าเขาเป็นวงศ์วานและเชื้อสายของดาวิด เขาไปจดทะเบียนพร้อมกับมารีหญิงที่เขาหมั้นไว้แล้วและกำลังตั้งครรภ์ขณะเขาทั้งสองอยู่ที่นั่นก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายหัวปีเอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา เบธเลเฮมมาจากภาษาฮีบรูที่แปลว่าหมู่บ้านขนมปัง มีความเกี่ยวข้องกับคำพยากรณ์ที่ว่าพระเมสสิยาจะมาบังเกิดในวงของดาวิด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักของพระเจ้า ผู้ที่ส่งพระผู้ช่วยให้รอดเข้ามาในโลกนี้เพื่อเรา ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเราเขาก็รีบไปแล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า คนเลี้ยงแกะคือคนกลุ่มแรกที่ได้เข้าเฝ้าพระเยซูคริสต์ นั่นแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงมาบังเกิดในรางหญ้า เพื่อให้ผู้ที่เล็กน้อยได้เข้ามาหาพระองค์ ไม่ใช่แค่คนเลี้ยงแกะเท่านั้นนะครับที่ชื่นชมยินดี ยังมีนักปราชญ์ที่ได้เข้ามาเฝ้าพระกุมารเยซูอีกด้วย เมื่อพวกนักปราชญ์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดียิ่งนักเมื่อเข้าไปในบ้านก็พบพระกุมารกับนางมารีมารดา จึงก้มลงนมัสการพระกุมารนั้น แล้วเปิดหีบสมบัติของพวกเขาและถวายเครื่องบรรณาการแด่พระกุมาร คือทองคำ กำยาน และมดยอบ ทองคำนั้นหมายถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ กำยานคือเครื่องหอมที่ใช้ในพระวิหาร ซึ่งหมายถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นปุโรหิต มดยอบคือเครื่องหอมที่ใช้ในการชโลมพระศพ นั่นหมายถึงพระเยซูคริสต์ผู้ที่จะมาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา นี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา ทูตสวรรค์คือผู้ที่นำสันติสุขเรื่องราวการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์ได้ไปบอกกับโยเซฟ มารีและคนเลี้ยงแกะ ให้เราที่จะเป็นเหมือนกับทูตสวรรค์ที่จะนำข่าวดีการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์นี้ไปบอกกับทุกๆคนด้วย หลักการพิพากษามีอย่างนี้คือความสว่างเข้ามาในโลกแล้วแต่มนุษย์รักความมืดมากกว่าความสว่างเพราะกิจการของพวกเขาเลวทราม มนุษย์เหล่านั้นตายอยู่ในความบาปจมอยู่ในความมืดเมื่อพระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาชีวิตของเราที่มืดมนได้กลับกลายเป็นความสว่างสดใสจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วกลับเป็นขึ้นมาใหม่ชีวิตที่สิ้นหวังกลับเต็มไปด้วยความหวัง ขอให้คริสต์มาสนี้ที่จะเต็มไปด้วยความหวังความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขและเป็นแสงสว่างให้กับทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสสวัสดีครับ